ถ้าฝ่ายรุกทำให้แล้วอีกฝ่ายไม่เสร็จฝ่ายรุกเขาจะ fail เปล่าคะ คือตอนทำน่ะ เวลาเราตั้งเป้าหมายอะไรแล้วเนี่ย มันแน่นอนด้วย motivate ของความเป็นมนุษย์อย่างเรา มันก็อยากจะทำให้มัน complete ทำให้ประทับใจทำให้สำเร็จ โดยประสบการณ์ของเพื่อนพี่คนนั้นอีกแล้ว เขาบอกมาว่าครั้งแรกเนี่ยมีปัญหาสุดเลย คือทำไม่เป็นและทำยังไง ยังไงดีเอ่ย ก็ลองทำไปงูปลาปลา แล้วแน่นอนมันก็ไม่ complete ถามว่า fail ไหม fail มาก fail มากๆ บอกเลยว่าครั้งแรกนี่มันคาดหวัง เราเห็นเราดูสื่อเราแฟนตาซี แต่พอทำจริงเราแบบไอ้ไก่อ่อนเข้าใจไหมมันก็ fail เป็นธรรมดา แต่อยากจะบอกว่าถ้าเป็นหนแรกๆอะไรเงี้ยไม่ต้องตกใจ มันเป็นกันได้ทุกคน มันไม่มีใครทำเป็นแต่ออกมาจากท้องแม่เข้าใจไหมก็ไต่เลเวลไป ครั้งหน้าก็ทำใหม่ให้มันดีขึ้น มันก็จะค่อยๆได้มากขึ้นเรื่อยๆนะคะ แต่ถ้าถามว่าทำเป็นแล้วช่ำชองแล้วหลายปีแล้ว แต่มันก็มีนะบางครั้งทำแล้วก็ไม่สำเร็จไม่ complete ก็มี ซึ่งถามว่า fail ไหมก็แอบ fail ก็เพื่อนก็บอกมาอีกว่ามันก็แอบ fail อยู่ดีนะแก เพราะว่าอย่างเราเป็นฝ่ายทำให้อ่ะ เราอยากเห็นจุดหมายปลายทาง อยากเห็นภาพของเขาที่ complete พอเขาทำแล้วมันค้างคาใจเนี่ย มันก็รู้สึกแบบเหมือนเราก็ไม่ complete ไปด้วยนะแกเข้าใจไหมต่อให้เราเก่งเราให้ช่ำชองยังไงเนี่ย มันต้องมีสักวันหนึ่งแหละ ที่มันจะแบบทำทำไปแล้วเอ้า วันนี้ไม่ complete เว้ยเคยทำเหมือนเดิมเลย แต่ทำไมวันนี้เธอจ๋าไม่เสร็จมันเป็นไปได้หลายปัจจัย อาจจะเขาเหนื่อยเขาล้า เขานอนน้อย ร่างกายไม่พร้อม ร่างกายไม่ตอบสนอง อาจจะแค่ตอบสนองช่วงต้นแต่แบบสุดท้ายไม่ complete ก็เป็นไปได้ มันก็แอบนอยนิดนึง คือเราอยากเห็นภาพคู่ของเราหรือแฟนของเราเนี่ย complete แล้วมันรู้สึกภูมิจิตภูมิใจหน่อยว่าเราทำให้แฟน complete ทำสำเร็จมันสบายใจกว่า นั่นแหละ เป็นไปได้ก็ปลอบใจเขาหน่อย แล้วก็บอกว่าไม่เป็นไรนะจ้าเธอ เดี๋ยววันหลังค่อยมาเริ่มต้นกันใหม่ ประกอบภารกิจกันใหม่นะคะ mission ครั้งนี้อาจจะไม่ complete ไม่เป็นไร เรายังมี mission ต่อไปอีกได้เรื่อยๆ อันนี้เราบอกเขาได้เลย ช่วยยืนยันและ confirm ให้เขา เขาก็จะดีใจมากว่าเราไม่ได้ติดใจหรือไม่ได้ค้างคาใจอะไรตรงนั้นเนาะ <laughs> ก็นั่นแหละ ถ้าบอกตรงนี้ไปก็อาจจะช่วยให้หาย fail ขึ้นมาได้นิดนึงนั่นแหละ แล้วครั้งหน้าก็จะได้แบบมั่นใจที่จะทำมากขึ้น ใครมีประสบการณ์อยากมาแชร์ก็มาคอมเมนต์แชร์กันเหมือนเดิมได้เลยนะคะ เดี๋ยวอีฟมาอ่านค่ะ